ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ หลวงพ่อตอบปัญหาธรรม การใส่บาตรด้วยข้าวอย่างเดียวเป็นประจำ จะมีผลในชาตินี้ และชาติหน้าอย่างไร คำถาม การใส่บาตรโดยใส่ข้าวอย่างเดียวเป็นประจำ ไม่มีของหวานของคาวเลย จะมีผลในชาตินี้ และชาติหน้าอย่างไร คำตอบ หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย ใส่แต่ข้าวไม่ใส่กับข้าวเลย ถึงคราวบุญส่งผล มันก็ส่งมาแบบฝืดๆคอนั่นแหละ ถึงคราวจะได้อะไร ก็ไม่ได้ครบเครื่องเคยนึกบ้างไหมว่า ถ้าเราถูกจำกัดให้กินแค่ข้าวเปล่าอย่างเดียวทุกๆวัน เราจะเป็นเช่นไร ชีวิตมันขาดรสชาติไปเลยใช่ไหม ถ้าท้องถิ่นใด ชาวบ้านใส่บาตรไม่ใส่กับข้าวกันเลยทั้งหมู่บ้าน ไม่มีการส่งปิ่นโตกับข้าว ไปรอท่าไว้ที่วัดด้วย ปล่อยให้หลวงปู่หลวงตา อดแห้งอดแล้งกินข้าวเปล่าๆชาติหน้าถึงคราวบุญส่งผลให้มีเงิน ก็มีอันเป็นให้ไปอดแห้งอดแล้ง เหมือนที่ทำกับพระนั่นแหละ ถึงคราวจะได้อะไรมา ก็ขาดขาดเกินเกิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นผลมาจากการถวายทานที่ไม่ประณีตของเรานั่นเอง คำถาม ถ้าใส่บาตรพระในตอนเช้า ต้องใส่ดอกไม้ธูปเทียนหรือเปล่า ดอกไม้หรือพวงมาลัยที่ญาติโยมถวายมาตอนใส่บาตรพระ มักจะนำไปบูชาพระพุทธรูปที่วัดต่อ ถ้าไม่มีส่วนใหญ่ท่านก็ได้เดือดร้อนที่จะต้องไปหามาจัดบูชา ดังนั้นเราจะถวายด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่ศรัทธา ส่วนธูปเทียนนั้นมีความจำเป็นน้อย โดยเฉพาะหลังจากมีข่าวว่าควันธูปเป็นอันตรายให้จุดกันน้อยลงส่วนเทียนเล่มเล็กๆที่จัดมาคู่กับธูปและกล่องแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้เลย จึงไม่จำเป็นต้องซื้อมาถวายให้สิ้นเปลืองเปล่าๆ คำถาม แล้วควรใส่ปัจจัยด้วยไหม โดยพระวินัยแล้ว พระต้องไม่รับปัจจัยจากญาติโยมไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ และโยมก็ไม่ควรถวายปัจจัยแก่พระไม่เว้นแม้ขณะบิณฑบาต แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะวัดในเมืองที่ไม่มีระบบดูแลและอุปถากพระ เช่น ไม่มีโยมติดตามช่วยเหลือ ดูแลขณะที่ท่านเดินทาง หรือคอยจัดหาสิ่งจำเป็นให้ ขณะเดียวกันพระเณรที่มีกิจที่จำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้น เช่นไปศึกษาเล่าเรียนนอกวัดหรือใช้เดินทาง ทุกวันพระจำนวนมากแต่ไม่ใช่ทั้งหมดจึงรับและถือปัจจัยไปใช้ส่วนตัว ส่วนโยมเองก็คิดว่าการถวายปัจจัยท่านจะได้ซื้อของตรงกับความต้องการใช้ หรืออาจเห็นว่าท่านบิณฑบาตได้อาหารมากแล้ว ทุกวันนี้นอกเหนือจากใส่อาหารหวานคาวในบาตรแล้ว ญาติโยมส่วนหนึ่งจึงนิยมใส่ปัจจัยของพระแต่ละรูป หรือแต่ละวัดก็จะมีเงื่อนไขต่างกัน บางแห่งท่านจะไม่รับเลย ถ้าท่านรู้ว่ามีปัจจัยอยู่ด้วย ท่านก็จะบอกให้นำออกไปก่อน บ้างก็มอบให้ลูกศิษย์ที่ตามมา บ้างก็ไหว้วางบนฝาบาตร อย่างไรก็ตามไม่ควรใส่เหรียญหรือธนบัตรลงไปปนกับอาหารในบาตร และจะเกื้อหนุนต่อพระวินัยมากขึ้น หากญาติโยมกับวัดช่วยกันหาวิธีดูแลพระให้ท่านอยู่อย่างไม่เดือดร้อน และไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับปัจจัยเลย คำถาม เผลอไปถูกมือหรือจีวรพระขณะใส่บาตร ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกกังวลเมื่อพลาดไปโดนจีวรหรือมือพระขณะบิณฑบาต เกรงว่าจะทำให้พระต้องอาบัติ หากการกระทำนั้นไม่ได้มีเจตนาทั้งของพระและโยมก็ไม่ได้มีผลให้พระต้องอาบัติ แต่ทั้งนี้มิได้หมายความว่าต่อไปไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อีก เพราะหากขณะใส่บาตรเราตั้งใจด้วยอาการสำรวม มีสติรักษากายใจ ความพลั้งเผลอย่อมเกิดขึ้นได้น้อย คำถาม การใส่บาตรถ้าไม่ได้อธิษฐาน เพราะถือว่าใส่บาตรไม่ได้หวังผลจะได้บุญหรือไม่ ความจริงแล้วเวลาใส่บาตรแล้วจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ได้บุญอยู่แล้ว แต่ที่โบราณท่านสอนให้เราอธิษฐานกันนั้น เป็นการตั้งเจตนาแน่วแน่ลงไป คนที่ทำอย่างนี้เมื่อถึงคราวบุญส่งผล จะได้ผลตรงตามที่เราปรารถนา เช่น สมมุติเราเป็นคนที่ให้ทาน ถึงคราวบุญส่งผล ก็จะทำให้เราเป็นคนร่ำรวย แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความเห็นผิด เป็นคนเจ้าโทสะ ถึงคราวบุญส่งผล เราก็รวย แต่เรายังเจ้าโทสะอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงมีโอกาสที่จะเอาความรวยไปใช้ในทางที่ผิด คือใครขวางทางก็เล่นงานเขา ถึงเป็นถึงตายเลยทีเดียว ท่านจึงสอนให้อธิษฐานด้วยเมื่อทำบุญ เพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองไว้ จะได้ไม่ถลำไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม เช่น อธิษฐานว่า ด้วยอำนาจทานที่ข้าพเจ้าทำดีแล้วนี้ ขอให้บุญกุศลนี้ส่งให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ไม่มีโทสะ ทำอย่างนี้ถึงคราวบุญส่งผล บุญก็จะคอยเตือนเราให้ไม่เป็นคนเจ้าโทสะได้ แม้แต่ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราหมั่นอธิษฐานอย่างนี้บ่อยๆ ก็เป็นการเตือนตัวเอง ไม่ให้มีโทสะเข้าครอบงำ หรือเวลาเกิดโทสะก็สามารถยับยั้งตัวเองให้มีสติได้เร็วขึ้น การอธิษฐานมีส่วนดีอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงจัดให้การอธิษฐานเป็นบารมีอย่างหนึ่งในบารมีสิบทัศเรียกว่าอธิษฐานบารมี แม้การที่พระองค์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ พระองค์มาด้วยอำนาจแรงอธิษฐาน คือทรงตั้งจิตมั่น แล้วพยายามทำตามเส้นทางที่หวังไว้ การอธิษฐานคือการตั้งโครงการนั่นเอง เป็นการตั้งโครงการระยะยาวที่มีเป้าหมายเด่นชัด ความสำเร็จในทางโลกหรือทางธรรม หรือการทำงานอะไรก็ตาม ถ้าได้ตั้งโครงการเอาไว้ ก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จสมบูรณ์ตามเป้าหมาย ไม่ใช่ทำอะไรไร้จุดหมาย คือได้อย่างไรก็เอาอย่างนั้น หรือเริ่มต้นทำเรื่องหนึ่ง แต่ตอนท้ายกลับไปได้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจิตจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในการทำบุญของเราทุกครั้ง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดดีๆในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ